สวัสดีครับผมตั้ม TAMIYA ออโต้ช็อปนะครับสำหรับวันนี้นะครับผมจะมาแนะนำเพื่อนๆครับในการเลี้ยวเข้าซองนะครับซองฝั่งขวามือนะครับก็จะเป็นซองว่างๆนะครับด้านขวามีรถจอดอยู่ด้านซ้ายก็มีรถจอดอยู่ก็มีช่องว่างตรงกลางนะครับให้เราเลี้ยวขวาเข้านะครับ เราจะมีวิธีการเลี้ยวเข้ายังไงนะครับเราจะมีวิธีการหักพวงมาลัยยังไงนะครับถ้าเพื่อนๆพร้อมกันแล้วนะครับไปดูกันเลยครับ นะครับเราจะเดินหน้ามานะครับแล้วก็เลี้ยวขวานะครับเข้าทางขวานะครับเลี้ยวเข้าทางขวานะครับแต่ซองเนี่ยมันจะเป็นซองเฉียงๆนะไม่ใช่ซองตรงๆนะเป็นแบบจอดเฉียงๆนะครับวิธีการนะครับเราก็จะเดินหน้ามาครับเราจะชิดฝั่งซ้ายให้ได้เยอะที่สุดนะครับเราเดินมาปุ๊บเราจะชิดฝั่งซ้ายนะครับพอชิดฝั่งซ้ายเยอะที่สุดนะครับเราก็จะ ให้กระจกมองข้างนะครับ ตรงกับช่องว่างของซองนะครับมีรถจอดอยู่ตรงฝั่งขวาและฝั่งซ้ายนะครับเราให้กระจกมองข้างของเรานะครับอยู่ตรงกลางซองแล้วเราจะหักขวาหมดนะครับเราจะเดินหน้ามานะครับเดินหน้ามาแล้วก็ชิดซ้ายแล้วก็ หักขวาเข้านะเดี๋ยวเรามาดูสถานการณ์จริงกันครับนะครับ ดูที่เกียร์เดินหน้านะ เราเดินหน้ามาครับปึ๊บมาเดินหน้ามาปุ๊บเราหักซ้ายครับหักซ้ายนะครับหักซ้ายปุ๊บนะหักซ้ายไปปุ๊บนะครับให้เราอยู่ทางซ้ายมากที่สุดนะครับ เมื่อเราเดินหน้ามาปุ๊บนะครับ เราก็ดูครับ ให้เราตรงไปเรื่อยๆครับนะครับให้เราดูที่ กระจกมองข้างฝั่งขวานะครับให้กระจกมองข้างฝั่งขวาของเรานะครับอยู่ตรงช่องว่างตรงกลางระหว่างซองนะครับเมื่อ กระจกมองข้างของเรานะครับอยู่ตรงกลางระหว่างซองเราก็หักขวาให้หมดเลยครับนะครับหักขวาให้หมดเลยครับ ปึ๊บนะครับค่อยๆดูรถไหลไปครับนะครับดูรถไหลไปครับ นะครับ ปึ๊บนะครับ ดูดีๆครับนะครับแล้วก็ปล่อยรถไหลไปนะครับปล่อยรถไหลไปนะครับพอรถนะครับเราเริ่มตั้งตรงกับซองนะครับเราจะเห็นว่ารถเรานะครับเริ่มขนานกับฝั่งขวาแล้วก็ฝั่งซ้ายนะครับเราก็ค่อยๆคืนพวงมาลัยครับนะครับค่อยๆคืนพวงมาลัยครับ ค่อยๆคืนตรงๆครับนะครับคืนพวงมาลัยตรงๆปุ๊บเราก็ปล่อยรถไหลไปครับวิธีการดูนะครับเราก็ดูครับว่านี่ครับด้านหน้าเรานะครับจะมีเส้นอยู่นะครับทั้งฝั่งขวาแล้วก็ฝั่งซ้ายนะครับเราก็ดูว่าเราอยู่ตรงกลางระหว่างช่องนี้หรือเปล่านะครับนี่ก็เป็นอีกหนึ่งเทคนิคนะครับในการมองนะว่าเราอยู่ตรงกลางซองไหมนะครับ เมื่อเราคิดว่าเราอยู่ตรงกลางซองเรียบร้อยแล้วนะครับเราก็ ขับรถตรงไปเลยครับตรงๆไปปุ๊บเข้าไปจอดปั๊บเรียบร้อยครับเราก็ลงไปทำธุระของเราได้เลยนะครับเดี๋ยวเราลงไปดูข้างนอกครับว่าเป็นยังไงบ้างนะเดี๋ยวลงไปดูกันครับ จอดก็จะประมาณนี้นะครับ รถอาจจะเฉียงๆหน่อยนะครับแต่เราก็ขนานกับคันด้านข้างนะครับเรามาดูฝั่งขวาครับนะครับ ฝั่งขวานะครับถ้าเป็นด้านถ้าเรานั่งอยู่ในรถ ด้านนี้จะเป็นด้านซ้ายของเรานะครับนะครับด้านนี้ก็จะเป็นเส้นฝั่งนี้เราจะขนานกับเส้นพอดีเลยนะครับแล้วก็มีช่องว่างระหว่างรถเรากับคันที่จอดด้านข้างนะครับ สามารถเปิดประตูลงได้นะครับ นี่ก็เป็นวิธีการจอดรถแบบเฉียงๆนะครับ ให้เพื่อนๆลองดูไว้เป็นแนวทางนะ เวลาไปตามห้างต่างๆนะครับ เราก็จะเจอ ซองที่มันเฉียงๆอย่างนี้นะทางด้านขวามือนะครับ เราก็ใช้หลักการนี้ได้เลยนะครับโดยการใช้กระจกมองข้างฝั่งขวานะครับ ตรงกับซองนะครับ เมื่อตรงกับซองปุ๊บเราก็หมุนพวงมาลัยมาด้านขวาให้หมดเลยนะครับ แล้วก็เดินเข้ามาตรงๆเลยนะ ก็ไว้เป็นแนวทางสำหรับเพื่อนๆนะครับ สำหรับการถอยนะครับเราใส่เกียร์ถอยปุ๊บนะครับ พวงมาลัยตั้งตรงนะครับพวงมาลัยตั้งตรงปุ๊บนะครับเราก็ถอยมาตรงๆก่อนนะอย่าเพิ่งหมุนพวงมาลัยนะครับถอยมาตรงๆนะครับเราก็ถอยมาตรงๆถ้าเพื่อนๆมีกล้องมองหลังก็ดูกล้องมองหลังนะครับดูกล้องมองหลังปุ๊บนะครับแต่ถ้าเพื่อนๆบอกโอ้พี่ตั้มรถผมมันก็รุ่นเก่าแล้วกล้องมองหลังก็ไม่มีนะครับก็ให้มองครับนะครับให้มองผ้าให้มอง ข้ามหัวไหล่ไปนะครับให้เราหันหน้าไปทางขวานะครับแล้วก็มองดูครับนะครับให้มองดูว่ามีรถมาไหมนะครับเราก็มองดูครับ ทีนี้โล่งเลยนะไม่มีรถมาเลยนะครับ พวงมาลัยผมยังตั้งตรงอยู่นะครับพวงมาลัยผมยังตั้งตรงอยู่นะครับเราก็ถอยมาตรงๆปุ๊บนะครับแล้วเราก็ให้เสา A ของเรานะครับเนี่ยเสา A นะครับ พี่ตั้มเสา A เสาไหนไม่เห็นรู้เรื่องเลยเสา A เสา A นี่ครับนี่คือเสา A ครับนี่ครับเสา A ด้านซ้ายอันนี้คือเสา B นะครับนี่ฝั่งผู้โดยสารนะครับนี่คือเสา B นะครับนี่คือเสา A เสา B แล้วก็ด้านหลังนู้นคือเสา C นะครับ อันนี้คือเสา A ครับเสา A ตรงกับไฟท้ายนะครับปุ๊บหมุนพวงมาลัยขวาให้หมดเลยครับนะครับหมุนพวงมาลัยขวาให้หมดเลยครับพร้อมกับปล่อยไหลมาด้านหลังนะครับปล่อยไหลออกมาปุ๊บนะครับเพื่อนจะสังเกตว่านะครับเราจะเข้าไปใกล้รถคันด้านข้างนะครับแต่ว่ามันก็ไม่ได้ใกล้มากนะครับเนี่ยครับก็ยังมีช่องว่างอยู่นะครับนี่มีช่องว่างอยู่เยอะเลยนะครับ แล้วก็หมุนพวงมาลัยมาครับนะครับปล่อยไหลมาครับ ปล่อยไหลมานะครับก็มองด้านหลังด้วยนะครับ ว่ามีรถมาไหมนะครับแล้วก็ดูด้านหน้าครับปุ๊บนะครับพอเรานะครับตั้งตรงกับป้ายทะเบียนรถใช่ไหมครับปุ๊บเราก็ใส่เกียร์ถอยหลังครับเฮ้ยเราก็ใส่เกียร์เดินหน้าครับปุ๊บปุ๊บนะครับแล้วเราก็ หมุนซ้ายหมดเลยครับหมุนซ้ายหมดพร้อมกับปล่อยไหลปล่อยยกเบรกเบาๆให้รถไหลไปนะครับมารถเริ่มไหลแล้วปุ๊บรถไหลแล้ว รถไหลแล้วรถไหลแล้วนะครับพอรถไหลแล้วปุ๊บนะครับเราเริ่มตั้งตรงนะครับเราตั้งตรงกับถนนแล้วปุ๊บเราก็หมุนพวงมาลัยไปทางขวาครับคือล้อตรงนะครับคืนปุ๊บ พอรถตั้งตรงเรียบร้อยปุ๊บเราก็ขับไปได้เลยนะครับง่ายๆเลยนะครับในการออกจากซองครับง่ายเลยครับผมไว้เป็นแนวทางสำหรับเพื่อนๆนะครับ นะครับเดี๋ยวผมย้ำให้เพื่อนๆเข้าใจอีกทีหนึ่งนะครับ วิธีการนะครับเราเดินหน้ามาปุ๊บนี่นะครับเราก็เดินหน้ามาปุ๊บแล้วก็มองซ้ายมองขวานะครับหาซองเจอซองฝั่งขวานะครับเป็นซองที่เป็นแบบซองแบบเฉียงนะครับเราเจอซองแบบเฉียงอยู่ด้านขวามือใช่ไหมครับเราก็เราเห็นแล้วละเราเห็นแล้วเราเห็นแล้วปุ๊บเราเห็นแล้วเราจะเข้าซองทางฝั่งขวามือนะครับเราก็ชิดฝั่งซ้ายครับนะครับเดินหน้ามาแล้วก็หมุนพวงมาลัยครับไปฝั่งซ้ายปุ๊บตั้งรถให้ตรงนะครับเราก็เปิดไฟเลี้ยวขวาปุ๊บปุ๊บปุ๊บนะครับเพื่อให้คันด้านหลังนะครับที่ตามมานะครับเขาได้รู้ว่าเราจะเข้าซองทางขวานะครับเราก็ชิดฝั่งซ้ายไว้นะครับชิดฝั่งซ้ายปุ๊บพอเรามองฝั่งขวานะครับให้กระจกมองข้างนะครับตรงกับช่องว่างนะปุ๊บพอตรงกับช่องว่างเสร็จแล้วนะครับเราก็หมุนขวาให้หมดเลยครับหมุนขวาไปปุ๊บรถก็จะ หรือเดินหน้าไปเรื่อยๆนะครับ พวงมาลัยขวานะครับหมุนขวานี่ยังค้างอยู่นะครับยังค้างอยู่ปุ๊บพอหมุนมาปุ๊บ ด้านหน้าเราจ่อเข้าปากซองแล้วเรียบร้อยแล้วนะครับปุ๊บ เราก็ดูเสา A นะครับให้เสา A นะครับตรงกับไฟท้ายของคันที่จอดอยู่ฝั่งซ้ายมือนะครับ เมื่อ เสา A นะครับตรงกับไฟท้ายเรียบร้อยปุ๊บเราก็ปล่อยรถไหลไปแล้วค่อยๆคืนพวงมาลัยครับค่อยๆคืนนะครับอย่าเพิ่งหมุนหมดนะค่อยๆคืนครับค่อยๆคืนปุ๊บค่อยๆคืนนะครับให้สัมพันธ์กับความเร็วนะครับเราขับเข้าซองช้าๆแล้วก็หมุนคืนช้าๆนะครับหมุนช้าๆคืนปุ๊บพอรถตั้งตรงเสร็จแล้วนะครับเราก็ดูซองด้านหน้านะครับเส้นที่เป็น guideline นะครับด้านหน้าของเรานะครับว่าเราอยู่ตรงกลางซองไหมนะครับเราก็สังเกตดีๆนะครับ ถ้าเราดูแล้วว่าซอง รถของเราเนี่ยครับอยู่ตรงกลางซองพอดีเลยนะครับ ไม่เฉไปทางไหนปุ๊บเราก็ดู คันข้างๆฝั่งขวาดูคันข้างๆฝั่งซ้ายนะครับว่ามีระยะห่างโอเคไหมนะครับถ้าระยะห่างโอเคปุ๊บเราก็ เดินหน้ามาปุ๊บเราก็จอดนะครับพอจอดเสร็จเรียบร้อยปุ๊บเราก็ใส่ KP ถอยหลัง เราก็ใส่ KP นะครับแล้วก็ลงไปทำธุระของเราได้เลยนะครับแต่ทีนี้นะครับพอเพื่อนๆกลับเข้ามารถทำธุระเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับเพื่อนๆจะกลับเข้ามานะครับเพื่อนๆจะกลับเข้ามาปุ๊บแล้วก็จะถอยรถนะครับ ถอยรถออกทางฝั่งขวานะครับแล้วก็จะเดินหน้าไปฝั่งซ้ายนะครับ เมื่อเราถอยมาปุ๊บนะครับถอยมาปุ๊บนะครับเราก็ให้นะครับเสา A ของเรานะครับ อยู่ตรงกับ ไฟท้ายของคันข้างหน้านะครับ คนอยู่ตรงกับคันทางฝั่งซ้ายนะครับ เราก็ขับมาปุ๊บเราก็มองข้ามไหล่เรานะครับมองข้ามไหล่ไปปุ๊บมองคันข้างหลังนะครับว่า มีรถวิ่งมาไหมนะครับแล้วก็ตอนนี้พวงมาลัยยังตั้งตรงอยู่นะเรายังถอยมาตรงๆปุ๊บถ้าเพื่อนๆมีกล้องมองหลังนะครับก็ดูกล้องมองหลังนะครับกล้องมองหลังมันก็จะเห็นนะครับว่ามีรถวิ่งมาไหมนะครับเราก็ดูดีๆนะครับแต่ถ้าเพื่อนๆไม่มีกล้องมองหลังนะครับก็ต้องมองข้ามหัวไหล่นะครับมองข้ามไปปุ๊บเนี่ยมันก็จะทะลุตรงกับช่องว่างตรงเสา B นี่นะครับเราก็มองข้ามไปปุ๊บเราก็ดูถ้ามีรถมานะครับถ้าเขา ชะลอชะลอปุ๊บ แล้วเราดูว่าเราถอยไปได้ไหมนะครับถ้าเราถอยไม่ได้เราก็เดินหน้าไปให้เข้าไปก่อนนะครับแต่ถ้าเขาเว้นช่องว่างให้เราถอยได้ปุ๊บเราก็ถอยเลยครับพอถอยมาปุ๊บนะครับ ให้เสา A นะครับตรงกับไฟท้ายของคันด้านซ้ายมือแล้วเราก็หมุนขวาให้หมดครับ หมุนขวาปุ๊บพอหมุนขวาเสร็จแล้วนะครับถอยมาปุ๊บนะพอถอยมาเรียบร้อยแล้วครับเราก็ดูว่าเราตรงกับป้ายทะเบียนของคันที่จอดอยู่ไหมนะครับถ้าตรงปุ๊บเราก็หมุนซ้ายครับหมุนซ้ายให้หมดเลยนะหมุนซ้ายจนหมดเลยครับพอหมุนซ้ายหมดแล้วปุ๊บเราก็เดินหน้าใส่เกียร์เดินหน้านะครับใส่เกียร์เดินหน้าไปปุ๊บพอรถตั้งตรงปุ๊บเราก็คืนล้อตรงนะครับก็จะเป็นวิธีทำให้เรานะครับออกจากซองได้อย่างง่ายดายนะครับก็เป็นวิธีที่ผมทำเป็นประจำนะครับก็นำมาแชร์ประสบการณ์ให้กับเพื่อนๆได้รู้ได้ทราบได้เข้าใจนะครับถ้าเพื่อนๆท่านไหนนะครับงงขั้นตอนไหนไม่เข้าใจอะไรยังไงนะครับสามารถคอมเมนต์ไว้ใต้คลิปนี้ได้เลยนะเดี๋ยวผมเข้ามาตอบให้นะครับก็หวังว่าคลิปนี้จะมีประโยชน์ในการเดินหน้าเข้าซองแบบเฉียงนะทางฝั่งขวามือแล้วก็ถอยออกมานะครับ ก็ไว้เป็นแนวทางสำหรับเพื่อนๆนะครับ เป็นยังไงกันบ้างครับเพื่อนๆครับกับการเลี้ยวเข้าซองนะครับก็เป็นวิธีที่ผม มาแชร์ประสบการณ์ให้กับเพื่อนๆนะครับเวลาเลี้ยวเข้าซองนะครับผมก็จะใช้เทคนิคนี้ตลอดเลยนะครับโดยการดูกระจกมองข้างนี่แหละครับกระจกมองข้างฝั่งขวานี่แหละครับเราก็จะดูกระจกมองข้างฝั่งขวาว่าให้ตรงกับซองนะครับเมื่อตรงกับซองเรียบร้อยปุ๊บเราก็หักขวาให้หมดเลยแล้วก็เลี้ยวเข้าซองนะครับแล้วก็ทำการจัดส่งให้ตรงกับซองนะก็เป็นวิธีคร่าวๆนะครับให้เพื่อนๆลองนำไปปฏิบัติตามดูครับก็เป็น guideline เป็นแบบอย่างนะครับให้เพื่อนๆได้ลองได้ดูนะครับก็เป็นวิธีที่คิดว่าเพื่อนๆน่าจะเข้าใจนะครับถ้าเพื่อนๆไม่เข้าใจอะไรยังไงนะครับงงตรงไหนนะครับสามารถคอมเมนต์ไว้ใต้คลิปนี้ได้เลยนะเดี๋ยวผมเข้ามาตอบให้นะครับขอบคุณนะครับเพื่อนๆที่เข้ามาดูเข้ามากดไลค์กดแชร์ขอบคุณมากๆครับสำหรับเพื่อนใหม่ที่เข้ามานะครับก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe นะครับแล้วก็อย่าลืมนะครับกดปุ่มกระดิ่งครับข้างปุ่ม Subscribe นะครับเพื่อที่เพื่อนๆจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆที่กำลังจะตามมานะครับสำหรับวันนี้ไปแล้วนะครับผมไว้เจอกันคลิปหน้านะครับสำหรับวันนี้สวัสดีครับ อย่าลืมเปิดไฟเลี้ยวกันนะครับ